อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะอยากจะแนะนำเมนูอาหารไทยนะคะเป็นอาหารไทยสูตรโบราณมาจากร้านอาหารชื่อว่าไทยเทอเรสเขามีถึง13สาขาจัดส่งถึงบ้านยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ13สาขาของร้านไทยเทอเรสนะคะติดต่อผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ Grab Line Man Gojek Robinhood Food Panda True Food Food Hunt ค่ะหรือว่าติดต่อไปที่ Line @ไทยเทอเรสหรือขึ้นให้บนหน้าจอนะจ๊ะ วันนี้มีเมนูฝากให้ทุกคนทานรับรองว่าทุกคนจะต้องปลื้มไข่ข้นนะจ๊ะ นำไข่ไก่3ฟองและนมสด2ช้อนโต๊ะเติมพริกไทยดำและก็เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะคนให้เข้ากันเลยตั้งกระทะใส่เนยลงไปตั้งไฟไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ใส่ไข่แล้วคนจนกระทั่งไข่สุกทั่วๆแต่ไม่ต้องสุกจนแห้งนะคะเพียงแค่นี้เราก็จะได้ไข่ข้นบนข้าวสวยร้อนๆจ้ะ เอาละค่ะได้เวลารับประทานกันละขออนุญาตถอดแมสนะคะแล้วก็ต้องล้างไม้ล้างมือกันก่อนเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวผัดมันปูซี่โครงหมูอบเป็นซี่โครงหมูคัดสรรอย่างดีเนื้อนุ่มนำมาตุ๋นก่อนตุ๋นเสร็จก็ไปอบพอดีพอดีเลยนะคะอีกหนึ่งความพิเศษนั่นคือก๋วยเตี๋ยวนะคะมากับตัวซอสมันปูนะคะแล้วก็ใส่ไข่เสิร์ฟมาวางคู่กันมาอีกหนึ่งจานนี่คือข้าวซี่โครงหมูอบไข่ฟูฟูจริงจังน้ำมันต้องไม่เยอะข้าวสวยร้อนๆเจอกับตัวซี่โครงหมูซึ่งเป็น signature ของทางร้านไทยเทอเรสมาอีกหนึ่งจานนี้ข้าวคลุกกะปิหมูหวานที่นำเอาข้าวก้นหม้อมาคลุกกับกะปิอย่างดีเพราะเป็นหมูหวานนะคะที่ลงตัวมากและมากับเครื่องเคียงสุดยอดมากนะ อีกหนึ่งจานอันนี้เส้นจันทร์ผัดไทยกุ้งสดโดยเฉพาะซอสสูตรพิเศษของทางร้านไทยเทอเรสปรุงรสให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูจานไหนอร่อยครบเครื่องจานนี้ของเขาต้องสั่งจ้ะยังไม่จบแค่นั้นกล้วยไข่เชื่อมเป็นกล้วยไข่ที่คัดเกรด A จากจังหวัดกำแพงเพชรนำมาบั้ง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 เอาไปเชื่อมนะคะไส้จะไม่เปรี้ยวไม่แข็งกระด้างจากนั้นทำน้ำกะทิแล้วนำมาเสิร์ฟคู่กันตัดกับความหวานของกล้วยและวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับเมนูอาหารไทยสูตรโบราณไทยเทอเรสที่เขามีถึง13สาขาให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
และด้วยท่ามกลางสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องประหยัดกันนะคะ AIS นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีด ไทยเทอเรสทั้ง 13 สาขานะคะ ร่วมกันค่ะยินดีเลย จะมอบส่วนลดพิเศษจริงๆ ให้กับแฟนๆ ช่อง 3 และลูกค้าของเรานะคะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า AIS ขอมอบส่วนลดให้ 15%ทั้ง 13 สาขา เมื่อรับประทานอาหารครบ 800 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2565 นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้านไทยเทอเรส บน My AIS App กดรับสิทธิ์และแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ